สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ ก็พอดีวันนี้นะครับได้ไปแอบส่องดูทีมนะครับ ของคนที่ได้อันดับหนึ่งของโลกตอนนี้นะครับก็ เอ่อก็ เอ่อเขาใช้ใช้ nickname เอ้ยไม่ใช่เออใช้ชื่อในเกมนะครับว่า ไดแลบชุงอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็อ่านไม่ค่อยออก น่าจะออกจีนๆหน่อย นะครับ ก็หน้าตาพี่แกเป็นแบบนี้ครับผม <laughs> หล่อเหลาใช้ได้ทีเดียวนะครับ ก็ชื่อเอ็ดดี้ชุงป่ะ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม ก็น่าจะเป็นลูกครึ่งจีนล่ะครับ ก็ ตอนนี้เขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยคะแนนนะครับ สามร้อย สามพันสองร้อยสี่ คะแนนนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ battle ไปแล้ว เก้าร้อยสิบหก ครั้ง นะครับ คือมัน โอ้โห เขา battle เยอะจริงๆนะครับ เก้าร้อยสิบหก ครั้งนะครับ ได้ไป สามพัน กว่าคะแนน นะครับ ทีนี้เรามาส่องดูทีมเขาดีกว่านะครับ ไม่รู้เขาเป็นใครมาจากไหนอะนะ น่าอยู่แถวอเมริกาแหละนะครับ ทีนี้เรามาลองดูทีมของเขาบ้างนะครับ ทีมของเขานะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับ เป็นไคออก้านะครับ เดียก้า แล้วก็สนอแลกนะครับ นึกว่าจะลงชื่อด้วยกาก้าหมดทั้งสามตัวก็ดูเท่ดีนะ เดียก้า นะครับ ไคออก้า กิลาติน่าเงี้ย เออ เข้าท่าดี <laughs> แต่ของเขาเป็น นะครับ อ่า เดียก้า ไคออก้า แล้วก็สนอแลกนะครับผม ซึ่ง อ่า มาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับผม ตัวแรกนะครับ ไคออก้า นะครับ อ่า ถ้าเขาใช้ท่าแรกเป็น Waterfall นะครับ ท่าชาร์จเป็น Surf นะครับ แล้วก็ Blizzard นะครับ อ่า เขาเปิดสองท่านะ คือตัวไคออก้าเนี่ยนะครับ เขาจะแพ้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็แพ้พืชเป็นหลักเลยนะครับ แพ้อยู่สองอย่าง นะครับ ที่แพ้แรงๆนะครับ แล้วเขาจะทนท่านะครับ ทนท่าไฟ ทนท่าน้ำแข็ง ทนท่าเหล็ก แล้วก็ทนท่าน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เขาแพ้หลักๆเลยก็เจ้า เอ่อ เทงโกเนี่ยนะครับ เทงโก เจ้าพืชยักษ์เนี่ยนะครับ ไม่รู้เรียกอะไรนะครับ เอ่อ กลุ่มผมเรียกฮามอยยักษ์นะครับ ก็จะแพ้เป็นหลักๆเลย ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเอามาใช้อยู่แล้วนะครับ พืชอ่ะ น้อยมากที่จะเอาพืชมาใช้นะครับ ใน ในลีกหมายถึงในลีกนี้นะ อ่า Master League เนี่ยนะ แต่นะครับมันก็จะมีนะครับอีกสามตัว ซึ่งผมเคยเจอประจำก็คือมีไคออก้า ซึ่งมีท่าไฟฟ้านะครับ อ่า แล้วก็ อ่าเมเมลตันก็มีท่าไฟฟ้านะครับ แล้วก็เดียก้าเองก็มีท่าไฟฟ้า เพราะฉะนั้นสามตัวนี้ก็จงระวังนะครับ เพราะเจอแน่ๆ ส่วนตัวข้างบนที่เป็นพืชไม่ค่อยเจอนะ สำหรับผมไม่เจอเลยนะครับ แล้วตัวไคโอก้าเอาไปตีตัวไหนได้บ้างนะครับ ก็ เอาไปตีมิวทูได้นะครับมิวทูได้ เฮ้ยมิวทูจริงๆมีท่าไฟฟ้าด้วยเออจำได้ว่ามีนะเออนี่ต้องระวังนะครับ ก็เนื่องด้วยความแรงของท่าเนี่ยมันตีมิวทูเข้าปกตินะครับ แล้วก็มีเมเมลตันนะครับเมเมลตันก็เอาไปสู้ได้อยู่นะครับผม เอ่อ แล้วก็พวก แมมโมไวนะครับโทเกคิสเนี่ยเมตากอสเนี่ยสู้ได้นะครับ สู้ได้เลยสบายๆเลย ทีนี้มาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวต่อไปของเขานะครับอ่าเป็น นะครับเป็น เดียก้าครับผมเดียก้านะครับเดียก้า คือตัวเดียก้าเนี่ยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยนะครับเขาแพ้ต่อสู้นะครับแพ้ดิน นะครับ แพ้ท่าต่อสู้แพ้ท่าดินเพราะฉะนั้นพวก ต่อสู้ทั้งหลายนะครับมาชงมาแชมป์อะไรเงี้ย อันนี้ต้องหลีกให้ไกลนะครับแพ้แน่นอนนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งอีกสามตัวที่น่ากลัวก็คือ เนี่ยครับสนอแลกมีท่าต่อสู้นะ power up punch ใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ super power นะครับ ตัวเมเมลตันก็มี super power นะครับ แล้วก็นี่ครับฮีทานเจอบ่อยเหมือนกันนะครับเขาเป็นไฟนะครับแพ้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็เมเมลตัน เมเมลตันน่าจะมีท่าดินด้วยนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ นี่ต้องระวังด้วยนะครับ หลักๆของตัว ตัวเดียก้าเนี่ยนะครับมันทนเยอะมากนะครับทน ทนพิษทน พืชเป็นหลักเลยมันจะทนพิษทนพืชได้เยอะนะครับ ส่วนทน รองลงมาก็คือทนเหล็กทนน้ำทนแมลงทนไฟฟ้านะครับทน normal นะครับทนพลังจิตนะครับแล้วก็ทนหินแล้วก็ทนบินนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไปตีไคริวนะครับ ไคออก้าได้นะครับโทเกคิสได้นะครับมิวทูได้นะครับแล้วก็กีราติน่าได้นะครับโดยเฉพาะท่าแรกของเขานะครับเขาใช้ท่า Dragon Breath นะครับท่า Dragon Breath เนี่ย เจ๋งมากเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับตัวไหนโดนมานี่หวบหวบหวบแหละนะครับ แล้วก็มีท่า Iron Head นะครับ Iron Head แล้วก็ท่า Thunder อ่ะเขาใช้ท่า Thunder นะครับ คือ Thunder เนี่ยเอาไว้น่าจะเอาไว้กันพวก เนี่ยแหละครับเอ่อไคไอ เดียก้าไอไคออก้านะครับผม แล้วก็ถ้า Iron Head ก็เอาไปตีใส่ ไอ้กีราตีน่าอะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็โทเกชิสก็ได้นะครับ อ่ะตัวต่อมานะครับของเขาใช้เป็น Snorlax นะครับ Snorlax เนี่ยเขาแพ้แรงๆคือหนึ่งอย่างก็คือพวก ต่อสู้นะครับ และเขาก็จะทนท่าพิเศษเลยนะครับเขาจะทนท่าผี นะครับเฮ้ยเพราะฉะนั้นนะครับเขาเอาตัวต่อสู้ต้องหนีใช่ไหมครับมันจะคล้ายๆกับเดียก้า นะครับคล้ายกับเดียก้าคือต้องหนีพวกต่อสู้ ทีนี้ตัวของเขาเองเอาไปตีพวกเหล็กได้นะเอาไปตีเมตากอสได้เอาไปตีเดียก้าได้นะครับแล้วก็เอาไปตีกีราติน่าเนี่ยแน่นอนเลยเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่ากีราติน่าถ้าผีจะยิง สนอแลกไม่เข้านะครับแล้วก็ไปตีพวกสแวมเพิร์ดได้ด้วยนะครับพวกสแวมเพิร์ดนะครับ อ่าหลักๆของเขาก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือทีมของอันดับหนึ่งของโลกนะตอนนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเปลี่ยนทีมหรือเปล่านะครับ ก็ศึกษาเอาไว้ครับผมลอกได้นะครับใช้ให้เป็นนะครับหนีให้เป็นใช้ให้เป็นนะครับ แล้วเราก็จะชนะมากขึ้นนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรนะครับเขียนมาบอกกันได้นะ เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ